I was busy thinking.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง fantasy premier league นะครับ บทสรุป week แรกนะครับ พรีเมียร์ลีก week แรกอย่างมันนะครับแหมเปิดฤดูกาลมาได้อย่างเมามันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกไทยลีกก็มันนะครับพรีเมียร์ลีกก็มันนะครับ วันนี้เรามาพูดเรื่องแฟนตาซีก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปบทสรุปให้ฟังนะครับว่า week นี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวไปที่ผลการแข่งขันก่อนเลยกันนะครับ ผลการแข่งขันอยู่ตรงไหนอ่ะอยู่ตรงนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่นี่เลยคู่นะครับ คู่แรกของวันน่าจะเป็นวันศุกร์กลางคืนเนาะบ้านเราเบอร์ลี่นะครับแพ้นะครับซิตี้ศูนย์สามนี่ดูคนยิงได้ด้วยนะนี่นี่นี่เห็นไหมฮาลันกับโรดี้นะครับ ถ้าเป็นแฟนตาซีเนี่ยเขาจะดูพวกคะแนนได้เนี่ยใคร assist เห็นไหมอาวาเลสได้ assist โรดี้เอ่อโรดี้ได้ assist นะครับเห็นไหมนี่เนี่ยเขาจะมีโบนัสเนี่ยใครได้โบนัสบ้างฮาลันได้โบนัสเพิ่มโรดี้ได้สองอาเก้ได้หนึ่งอะไรเงี้ยมันก็จะมีบอกนะครับ สุดยอดนะครับอ่าแล้วก็อีกคู่หนึ่งอาร์เซนอลนะครับนี่อาร์เซนอลชนะฟอเรสต์ สองหนึ่งนะครับใครยิงใครได้คะแนนบ้างก็นี่ เอ็น เค ที ซาก้าเห็นไหมครับ พวกได้โบนัสก็จะมีซิลิบานะครับได้ assist นะมาติเนลลี่นะครับนะมีใครโดนใบเหลืองใบแดงบอกหมดนะครับซาก้านี่ได้โบนัสนี่กับ เอ็น เค ที เพราะเป็นคนยิงนะครับ แล้วก็ได้ assist กันด้วยนะครับอ่าต่อไปคู่บอลมัดครับอืมบอลมัดเจอกับเวสต์แฮมเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้คู่นี้ใช้ได้ คู่นี้ใครยิง มีโซลันกี้อ่าของเด็กเก่าลิเวอร์พูลแล้วก็โบเว่นนะครับ แล้วก็นี่ไบรตันเจอกับลูตันนะครับไบรตันชนะ สี่หนึ่ง ครับโหยิงกันกระจุยกระจายครับ นี่ผมใช้เปโดด้วยนี่มีเปโดเปโดนะครับแหมสุดยอด แล้วก็เอเวอร์ตันแพ้ฟูลแลมนะครับเอเวอร์ตันในบ้านไม่น่าแพ้ก็แพ้นะ จริงๆน่าจะอย่างน้อยน่าเสมอนะครับ ไม่น่าแพ้ก็แพ้เฉยเลยนะครับ แล้วก็เชฟยูนะครับ แพ้พาเลตนะครับ ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็นิวนี่แม่งเก่งจริงเว้ย อีซักสองลูกนะครับโตนาลี่โตนาลี่แม่งหมดนั้นแรกก็โชว์เทพเลยครับ เก่งจริงโตนาลี่ทำให้มิติเกมของนิวดีขึ้นเยอะเลยนะครับ วิลสันนี่สำรองก็ยังยิงอ่ะ คิดดูแล้วกันนะครับ บานก็สำรองก็ยิงนะครับ โหดจัด โบนัสมีอีซักนี่บานนะครับอ่าบอทบอทแมนนะครับ ได้โบนัสไป แล้วก็คู่วันอาทิตย์นะครับเบรนท์ฟอร์ดกับสเปอร์ สองสอง เสมอกันนะครับอ่าใครยิงดูเอานะครับไอเอมบูโมเนี่ยมันเก่งจริง แล้วก็วิซ่าเนี่ยผมใช้ด้วยวิซ่านะครับสเปอร์ก็โรยัลกับโรเมโรครับ ไม่มีเคนแล้วนะ ไม่ต้องถามหาไปแล้ว ส่วนลิเวอร์พูลกับเชลซีหนึ่งหนึ่งครับ คนได้คะแนนก็คนยิงก่อน คนยิงอ่า ไอ้นี่มันอ่านออกเสียงว่าอะไรอะไดไดซาซี่ใช่ป่ะเดซาซี่นะอ่านผิดขออภัยนะของเชลซีอะ แล้วก็หลุยส์ดิอาร์ตครับ คนได้โบนัสก็จะเป็นนี่ มีชีเวลด้วยนะได้ได้โบนัสด้วยนะครับชีเวลส่วน วันจันทร์ครับแมนยูกับวูฟนะครับแมนยู หนึ่งศูนย์ นะครับ ล่าสุดกรรมการที่ตัดสินคู่นี้ก็เรียบร้อยครับโดนโดนโดนแบนครับเพราะว่าไม่ให้จุดโทษวูฟนะครับกลายเป็นว่าแมนยูได้ลูกอะไรแบบนี้อีกแล้วนะครับชนะแบบ กรรมการโดนลงโทษอ่ะก็เท่ากับว่าตัดสินผิดนะครับตัดสินผิด นะครับแมนยูได้ประโยชน์อีกแล้วนะครับ <laughs> ว่ากันไปนะครับอ่าโอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูบทสรุปอันนี้ทีมผมนะครับได้เจ็ดสิบเก้าคะแนนนะครับ ผมมีโอนาน่าซิลิบาทาคอฟกี้เอสุปิยาน เอเซ่นะครับโอเดกาแรชฟอร์ดซาก้ามิโตมะสเปโดนะครับแล้วก็ฮาลันนะครับแม่คะแนนดีอยู่นะ ใครอยากเข้ามาแจมนะครับ ลีกของเรานี่ตรงนี้ Avenger League นะครับ Avenger League นะครับ มีมีเจดเข้ามาแจมแล้วเพื่อนๆที่อยากแจมอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนผมก็จำรหัส ตัวเองไม่ได้ว่ะเดี๋ยวขอเปิด รหัสแป๊บหนึ่งนะครับอ่าตอนนี้มีอยู่สิบสองคนนะครับใครอยากแจมนิมนต์มาแจมกันหน่อยนะครับมาแจมกันหน่อยเดี๋ยวผมขออนุญาต เปิด รูปให้ดูนิดนึงผมจำไม่ได้รหัส โอเคมาแล้วนะครับนี่รหัส ห้า เอ็น ศูนย์ สอง พี อาร์ นะครับนี่คือรหัสแจมกลุ่มของเรานะครับเห็นไหม ห้า เอ็น โอ สอง พี อาร์ นะครับอ่ะเดี๋ยวค้างไว้ให้ห้าวิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะพอแล้วก็กดจอยนะครับจอยยังไง ก็ ไปที่ลีกก่อนใช่ไหมแล้วก็ เลือกที่ Avenger League นะครับ ไม่ใช่ป่าวะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ขอโทษขอโทษขอโทษแล้วก็เอ่อ เดี๋ยวขอแปลเป็นไทยก่อนผมลืมนี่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 จอยลีกอยู่นี่อันนี้นี่ แล้วก็อันบน อันบนนะครับแล้วก็อันบน แล้วก็พิมพ์ไปนะครับ ใช่ไหมรหัสเมื่อกี้อะไรวะ อันนี้น้องเป็นคนตั้งนะผมก็จำไม่ได้ ห้า เอ็น โอ เออ ห้า เอ็น โอ สอง พี อาร์ เออรหัสอันนี้อันนี้นี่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  ห้า เอ็น โอ สอง วี อาร์ โอเค กดจอยนะครับมันก็จะ เด้งมาที่ลีกของเรานะครับมาแจมกันนะครับ วีคสองและนะครับอ่ามาดู stat ก่อนนะครับว่ามีใครน่าสนใจบ้างนะครับนี่ week หนึ่งคนที่ได้ คะแนนเยอะสุดนะครับ นักเตะนักเตะที่ได้คะแนนเยอะสุดเป็นวารานนะครับสิบสี่แต้ม ได้แบบผู้เล่นทรงคุณค่าของสัปดาห์ที่หนึ่งไปนะครับ แล้วก็ ข้อมูลตรงนี้คือ ทีมของคนที่ได้คะแนนเยอะสุดหนึ่ง สอง เจ็ด เล่นเก่งไปไหนวะนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคะแนนนะครับคุณ อามัดโบเซเว่นอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ ดูสิ มีโอนาน่า วาราน เอสซูปิยาน ดัง ซิลิบา ลุยดีอาร์ต ไลนะครับ โลดี้ ซาก้า ฮาลัน อีซัก นะครับ มีตัวสิบกว่าคะแนน มีตั้ง มีหลายตัวมาก มีฮาลัน อีซัก โลดี้ ซาก้า วารานนะโอ้โห แม่งโคตร โคตรเก่งเลยวะ <laughs> โคตรเก่งเลยอะกลับมากลับมา นี่คือคนที่ได้คะแนนเยอะสุดนะครับ แล้วก็ คะแนนเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณหกสิบสี่นะครับหกสิบสี่ แล้วก็นักเตะที่ถูกเทรดเยอะสุด แน่นอนครับ ฮาลันครับ ซื้อเยอะสุด แล้วก็กัปตันเยอะสุดก็ฮาลัน แล้วก็รองกัปตันก็จะเป็นซาก้านะครับ แน่นอนจริงๆเชียว ทีมยอดเยี่ยมอ่ะ ทีมยอดเยี่ยม ทีมยอดเยี่ยม อ่ะ ทีมยอดเยี่ยมแต่ละตำแหน่งครับ เลโน่ประตู วาราน วานบิซาก้า เอ่อ อะไรอะ เดซาซี่อ่ะ เดซาซี่ ดิซาซี่นะครับ ที่มันยิงอะเนาะ อ่า แอนเดอร์เซน โลดี้ บาน ซาก้า วิซ่า ฮาลัน อิซัก นะครับ นี่คือนักเตะ ดีที่สุดของทุกตำแหน่งนะครับ แล้วก็ มีอะไรอีก มี นี่นี่นี่คนที่เทรด เทรดเข้าเยอะสุด อิซัก ชีเวล ซาก้า โลดี้ ซลิบา นะครับ ส่วนใครที่มีพวกนี้ออกไป เดอะบอย เจ็บไง เดอะบอย สโตน มิง เคนนะ กาเบียล เอาออกไปนะครับ คนส่วนใหญ่จะเอาออกนะครับ ถ้าอยากเอาออกก็เอาออกได้เลยนะจ๊ะ อ่ะ หมดแล้วตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีมนะครับ มูลค่ามูลค่าอะไรช่างมันเราไม่สนใจ เราไปที่ข่าวก่อน มีอะไรน่าสนใจนะครับ ขอแปลเป็นไทยแล้วกันนะ ผู้เชี่ยวชาญนะ ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ผู้เชี่ยวชาญก็จะพูดอะไรก็ไม่รู้ เลอะๆเทอะๆ ดีมั่งไม่ดีมั่ง แล้วก็แล้วแต่นะครับ ลอง ลองแปลเป็นไทยดูนะครับ ก็จะเป็นบทความนะครับ อ่ะ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยววีคสอง เจอกันอีกทีนะครับ ความพร้อมนะครับ เพราะว่าใกล้ๆวีคสองเนี่ย ไอ้หน้า stat มันก็จะมีแนะนำตัวผู้เล่นนะครับ ก็เข้ามาดูตรงนี้ก็ได้ หรือไม่ก็เข้ามาดูตรงนี้ครับ ดูตัวที่เขาเทรดเข้าเยอะๆ แล้วก็ลองเลือกมานะครับ เพราะว่ามันเปลี่ยน ตัวได้แค่อาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละตัวเท่านั้นเองนะครับ ก็ลองดูตัวไหนที่ไม่ work ก็เปลี่ยนไป ถ้าอยากจะเปลี่ยนเกินหนึ่งตัวก็เสียสี่คะแนน ผมไม่แน่ใจว่าเสียสี่คะแนนเหมือนเหมือนเดิมหรือเปล่านะ เพราะยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ อ่าโอเค ตามนี้นะครับ ไว้เจอกันนะครับ week สองนะครับ ก่อนเกมเดี๋ยวผมมานี่อีกทีหนึ่ง แล้วก็ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวฝาก YouTube หน่อยนะครับ นี่เลยนะครับ ฝากช่องผมด้วย JS14 Artworks นะครับ ฝากกดติดตามด้วย แล้วก็มีสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับ เข้ามาเป็นสมาชิกกันได้ แล้วก็ Super Thanks เนี่ยจะอยู่ในอยู่ในคลิปนะครับ คลิปไหนก็ได้ก็จะมี Super Thanks แล้วก็พวกคลิปสั้น YouTube Short ก็จะเป็นสินค้าที่ผมรีวิวไว้ เพื่อนๆชอบนะครับ ชอบในรีวิวผมก็กดลิงก์เข้าไปสั่งซื้อตามรอยได้เลยนะครับ ผมได้ค่าน้ำค่าไฟจากลิงก์ที่เพื่อนๆซื้อนั่นแหละครับ แล้วก็จะมีพวกเก็บคูปองส่งฟรีส่วนลดโค้ดต่างๆของทาง Shopee Lazada นะครับ แล้วก็ซื้อประกันรถยนต์ออนไลน์ต่างๆ สมัครบัตรเครดิต เอาไว้รูดซื้อของนะครับอุปกรณ์ ไอ ที แบรนด์สินค้าชั้นนำที่เขาแบบให้เราซื้อออนไลน์นะครับ มีหมดนะครับ เพราะว่าซื้อผ่านลิงก์ผม ผมได้ค่าน้ำค่าไฟด้วยนะครับ โอเค ตามนี้ครับ ไปเลยครับ week หนึ่งเท่านี้แล้วกัน Fantasy Premier League สวัสดีจ้า